ทุกคนสวัสดีค่ะมาหอดแล้ว วันนี้ทำการทำงานนะคะ วันนี้ทำการทำงาน
อ้าว
อ่ะตรงนี้ก็ได้
มันไม่มีลูกชิ้นผมเลยมาซื้อนี่มา
อ่าโอเค
แล้วก็ทอดมัน ทอดมัน
โอเคนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะ กดแชร์ก่อนจ้า โอเคมาแล้ว ออสเตรเลียเจอกันนะหลังสงกรานต์นะคะทุกคนวันที่สิบ แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตอนแรกมีสามคิวออสเตรเลียมีสามคิวแต่ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสี่คิวนะคะทุกคนจะกินข้าวก่อนไหม
กินจ้ะ
มา เป็นเพิ่มมาอีกสี่คิวนะคะปังมากเลยขอบคุณพี่
เล็ก
สักครู่เดี๋ยวเราไลฟ์ใน vlog นะคะทุกคนตอนนี้คุณแม่มา
เอวไม่ค่อยเลยลงเลย
บอกแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปไลฟ์ใน vlog
ลงมา
ตอนเดินทางมากก็ไลฟ์ไปแล้วนะคะไลฟ์ไปแล้วใน vlog ใน vlog ไลฟ์ไปแล้วสองรอบ ยัง อยู่ในกระเป๋าเนี่ย ในกระเป๋า
ค่อยลงสุดท้ายปักเลย นะ
เอาเข้ามากลาง ค่ะ
สักข้าม ชอบแต่งนานบอ
บ่นานบ่โดน
ยังไม่กินใช่ปะ
ไม่กินเอาเลย อิ่มมาก กินขนมไปตั้งเยอะ เดี๋ยวจะให้ก้อยไปซื้อข้าวโพดให้กินข้าวโพด
ข้าวโพดอะไรอ่ะอบเนยเหรอ
อืมข้าวโพดเป็นฝัก
อ๋ออร่อย
อืม ร้อนมาก ใช้หม้อยี่ห้อไหนต้มเนี่ย ร้อนมาก
จับเด็กมา มีไก่ย่างปะ
เจ้าแล้ว มี นั่นไง
ไม่อยากกินข้าวเยอะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไร
เป็นคุยกับแฟนมา
ไลฟ์สดนะ คุยกับใครนะ
ไม่ไม่
คุยกับใครมานะ
เรื่องเหรอ
อ๋อเรื่องเนี้ย อ๋อ
ที่บอกว่าใจซื้อ
อืม
ข้าวมันไก่อร่อยมากลอง
อืม
ไม่ให้ลองคำเดียว
อืม อร่อย
อร่อย
ไม่ไง
อร่อยพี่
อร่อยอร่อย
ข้าวมันไก่อร่อยมาก
ออกไปก็ไม่กล้าซื้อเดินไปอะไรมามันไม่มีอะไรที่จะไปเลย
อร่อยข้าวมันไก่อร่อยมาก
ข้าวมันไก่อร่อยมาก
ไม่รู้กลัวแบบไม่อร่อยถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่า มัน การให้ไปหาให้เหมือนที่เราเคยกินเนี่ย ไอ้ลูกชิ้นนี่ไม่มีเลยเดินดู
แค่นี้แหละอร่อยแล้ว
อันนี้อร่อย
แล้วมีแต่ลูกชิ้นแบบเรา
อันนี้แหละพอดีแล้วซื้อมาเยอะก็มากินไม่หมด
เราก็ไม่รู้ว่าลูกชิ้นจะแช่เย็นไว้เปล่าเพราะมันหลายคืน
อืม
ใช่
ไม่เอามาแล้วโอ้เยอะมากพอแล้ว พอจะกินได้
ข้าวเหนียวเอาไหมเนี่ยหรือไม่เอา
อ่า เขาเล่นงานเจอเหรอ
ใช่ ไม่แน่เพราะว่าเรื่องเรื่องบวช
นะ พ่อสวัสดีค่ะ
เราทำกันแล้ว เราฟังเขาเล่นกันแล้วเล่นแล้ว
อ๋อ
เล่นแล้วเล่นแล้ว ทำกันแล้ว เนี่ยเราเจอน้อยคนที่จะเล่นน้อยคณะ
อันนี้ดูแล้ว
ดูแล้วแต่ยังไม่ได้นั่งดูแบบเต็มๆทันที
ตัดชุดนักเรียนมาแล้วนะสีน้ำตาล
<laughs>
เสร็จแล้วด้วย
ขอบคุณค่ะพ่อ ล่าสุด
ไว้
พี่บอย พี่บอย
มี สั่งชุดนางเอกมาอีกแล้ว
พี่บอย ยังไม่ดูพี่เล่นอีกแป๊ด
อ๋อ
อะไรมาอากบเล่นไง
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ นี่ครับ
อะไรอ่ะ
เฉพาะข้างนอกนะครับข้างในไม่เกี่ยว
ให้ใครอ่ะ
ว้าวได้ชุดใหม่อีกแล้วทุกคน
เนี่ยวันนี้แต่งขึ้นเลย
แต่งขึ้นไง
มันจะดีมั้ง
เดี๋ยวนะไม่มีอุปกรณ์
ทำ
ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอันนี้ไม่ทันจ้ะฉันเป็นช่างแต่งหน้าค่ะวันนี้เนาะ
เดี๋ยวเคยตัว
<laughs>
เนี่ยเอาเนี่ย
โอ้
โอ้ยทำจริง
เนี่ย
ทำจริงทำจริง
เอาไปก็มีสีนี้ไม่ใช่เหรอ
มี เนี่ยเฮ้ย
ว้าว
สวย
ได้ได้ค่ะ
เลิศ
น่าจะหลังจากกลับออสเตรเลียมั้ง
ไม่สวยนะไม่สวยเลย
<laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลย ยาวเลย
สวยเลย
โอ้สวยอ่ะ
เอาหลังก่อน
ทุกคนสวยมาก
เขายังไม่ได้ข้างบนกับพี่พี
มันไม่เสร็จเรียกเนาะ
บอกไม่ได้
คุณพ่อกับแม่นะคะสั่งตัดให้นะคะ
เออเอานี้ก็ได้ ไม่ไม่กินน้ำเย็น นะ
แต่คนก็หมั่นไส้อ่ะ
มันอยู่แล้วแหละ มันอยู่แล้ว ทำอะไรเขาก็มันอยู่แล้ว ดูมันไส้ไปนานๆนะ
ทุกคนข้าวมันไก่อร่อยมาก
แม่มีเข็มกลัดไหมคะ
ทำไมเขาทำนี้ หันมาทาง
มา ไป <clears throat> ไลฟ์ใน vlog เลยดีกว่า เดี๋ยวแต่งหน้าทุกคนไปไลฟ์ใน vlog ดีกว่าครับ
โอเค อุ้ยมันยังไม่ปักหมุดเลยแป๊บนึง เอาปักหมุดแป๊บนึงก่อน ทุกคนตรงนี้นะใครจะไปชมใน vlog นะคะ
แม่ห้าร้อยหน่อยค่ะ
อยู่ในนี้
โอ้มาทุกคืน มีแบงค์ห้าร้อยไหมสองใบ
คิดคิดพ่ออ่ะอีตองเนาะตองมันขอเพลงอะไรนะ
เออเพลงนี้มีไหมวันนี้
โดยลืมคำ
สำรวยสำรวย
สำรวย กูจีฟังสำรวย
แล้วก็แบงค์ร้อยอีกห้า
เอาไปค่ะ
พูดอะไรใครอ่ะ
เอาพี่เต้สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ดีโอ้โห
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
พี่เต้หนูเห็นพี่เต้แวบๆอยู่แต่หนูยังไม่ได้อ่าน
เลิศที่สุด
ดีเลยพี่ ยังไม่อิ่ม
เอานี่เลย
ปาด
ขอบคุณมาก
เอาอะไรมาให้กินเนี่ย
ลืมทุเรียนอ่ะมาถึงครึ่งทางแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
พรุ่งนี้มากินแล้วกัน
ไม่เป็นไร
สั่งเขาไว้แล้วอ่ะ
คนครับอะไรอ่ะ
ใครโทรของพี่
ไม่ลืมบอกให้ซื้อน้ำ
น้ำไม่ฟรีวิตามินซี
อ๋อได้ได้
เอาน้ำอะไรอ่ะเดี๋ยวออกไป
ได้ได้ได้พี่ได้
ไม่เป็นไรพี่
ข้างหน้าเขาเต็มหมดแล้วอันนี้ ไม่เขาได้ปอกไหมไปปอกกินบ้านก็ได้
อ่าฮะโอเค
อันนี้ข้าวอันนี้วิตามิน
ที่ไหนนะเต็มอะไรที่เต็ม
ข้างหน้าเว้ยไอ้หน้าเก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้เต็มหมดแล้ว
ข้างหน้าเต็มหมดเลย
บ้า
เลิศ
ใช่ อันนี้พี่กบซื้อให้นะคะ
ไม่เอาเยอะอยู่นะ
เข้ากับปูสาดยังตัวเนาะ
โอ้ย ใครโทรหาฉัน
จริงเหรอเยอะอยู่นะ
เต็มมากข้างหน้าเต็มหมดเลยสามสี่แถวหลักหน้า
ตื่นเต้นจังเลย เข้าปูสาดนางวัดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาร์ตมาทั้งครอบครัวเลย เด็กพวกนี้โตมาต้องเป็นลิเกแน่ๆเลยเนี่ย ดูลิเกตลอดเนี่ย
วันนี้ที่บ้านถามว่าน้องแซมจะไปไหนแซมจะไปดูหมอลำ เขาเข้าใจว่าไปดูหมอลำ
เก่งจังเลย ทำไมเก่งจังเลยลูก
พี่บอยไปไหน
แต่แพลยังไม่กินอ่ะ
พี่บอยริมสุดเลย
ซันกิน
ริมนู้นเลย
เดี๋ยวอันนี้อะไร
ซื้อเสื้อผ้ามาให้พี่บอย อันนี้มี
โอ้ยแกดีใจเลยนะ
ใช่ไหม
แต่โทรตามโทรตาม
แกะให้ไหมพี่แกะพี่เปิดได้ไหม
อันนี้เก็บได้ไหม
มีแต่ว่าของกินเยอะนะงานวันนี้
เยอะมาก
อันนี้เก็บได้ไหม
เอามาทางนี้ก็ได้
ไม่เก็บก็ได้
ได้ไหม น้องแพรวกินทานข้าวยังคะ
ก็ยังไม่ทานเดี๋ยวพอแต่งหน้าเสร็จแล้วค่อยทาน
เอาพรุ่งนี้เอากระปุกไปคืนพี่หน่อยนะ
ได้ได้
พรุ่งนี้พี่ก็ต้องเอากระปุกไปอีก
ได้
พรุ่งนี้ต้องหนูหนูจะทานอะไรกันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้บ้านบ้านพักมีส้มตำ
ได้ครับ
ถ้ามีถ่ายถ้ามีถ่าย ถ่ายงานของมาสเตอร์พีซ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็คือแบบถ้าแต่งหน้าทำผมไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ไปถึงโน่นประมาณสัก หกโมง
โอ้ยก็ไวอยู่พี่หนูอาจจะถึงก่อนแม่อาจจะถึงก่อนพี่พี่อาจจะถึงที่หลังเพราะรถมันติดอ่ะ
ค่ะ
สวยไหมลิปสติกอ่ะทาเนี่ยสวยไหมไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาสักทีเลยเดี๋ยว
สวยสิ
เฮ้ยเลิศอยู่
ผสมพี่ซื้อพี่ชอบสีส้มอ่ะแม่แพรว
มาเสื้อผ้าแฟนคลับซื้อมาให้ตอนที่ทำได้
พี่ก็เลยซื้อ
แพลก็ชอบผสมแต่แต่ก่อนจะแพล
จริงๆคุณได้มาแต่งข้าวผมนะ
สั่งไอ้นี่อยู่ สั่งอ่า ลิปลิปบำรุงปากก่อนนอนอ่ะ
เธอถ่ายถ่ายคลิปให้เรา ใช่ไหม
ใช่สั่งอยู่
โหเอาปากพี่ดำ
เราต้องมีลิปกลอสบำรุงก่อนนอนอันนี้เราทากลางวันแต่ก่อนนอนเราทาให้มันฉ่ำ
อันนี้หมูหวาน
เออขอบคุณครับ พี่เก็บกล่องมาหวาน
ๆหมูวันเก็บก่อน
ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวผมกินแค่นี้เหรอ
เอานี่ปลาทูอ่ะ
ไม่เป็นไรครับกินกันเอง
ให้เขากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเรากิน
แล้วหนูเหลือกี่นาทีถึงเนี่ยเอามีช้อนไหมคะ
อือหือกินกะปิ
ครับผม
เตะดังทวนเลย
เนี่ย
พี่บอยถ่ายคลิปอะไรเนี่ยเข้าทางนี้ใช่ไหม
พี่บอยพี่บอย น่าเสียดายไอ้เนี่ย
อะไรอ่ะ
กินหน่อยดิ
อ๋อ ก็ยังไม่กินเลย
เออก็ยังไม่กินเดี๋ยวกินพร้อมกัน
พี่บอยลองใส่กางเกงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนก็ได้เดี๋ยวขอหนึ่งคลิป
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เอา ลองเลยลองเลย
ลองเลยลองเลยลองก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูขอหนึ่งคลิป
ใส่กล่องไหมใส่
รีบกินนะ
ข้าวล่ะพี่เอาข้าวมาให้ด้วยนะเมื่อกี้
มันไม่หล่อนะจ๊ะ
แม่แผวเขาบอกสิกินแล้วพี่กะปิ
กินน้ำพริก กินน้ำพริกเตะดังทวนเลย
เตะดังห่วยห่วยเลยอ่ะ
ไม่น้ำเปล่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเป็นคลิปดีกว่า
เอาเอาตัวนี้ลงข้างล่างหมดเลยนะ ลงข้างล่างหมดเลยนะคะ
น้องน้องตันไม่ต้องพูดอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงหลังเวทีลิเกน้องซันวงศธรแล้วค่ะตอนนี้น้องกำลังทานข้าวนะคะ แล้วก็น้องแพรก็จะแต่งหน้าก่อนนะคะถึงจะทาน
ใช่ ขอบคุณนะคะนากินแซ่บๆพี่พี่พาเพลิน
แนวกินแซ่บ พีพีพาเพลินอ่าอันนี้เป็น พี่เยาพรุ่งนี้พี่เยาจะตามอีกแล้ว
พี่ยาอ๋อ
อ๋อพี่เอาอ่ะ
พี่ยาวมาไหมเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้มาค่ะ
เมื่อคืน
พี่เยาพี่หนูเล็ก
เมื่อคืนไง
เมื่อคืนไง
อ่าจำได้หมายถึงว่าพี่ยาวจะมายาวถึงวันที่หกเลยใช่ไหม
มาบินพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าวันที่หกจะรอลูกทุ่งสแควร์ด้วยไงเห็น
ใช่
ใจจะตู้มาก
แกไม่รู้แกไม่รู้นะว่าวันที่สี่มีงานตอนนี้แกก็เลยทักหาพี่ว่า วันที่สี่มีงานไหมบอกมีนะคะมีอยู่ที่วัดที่สร้างพี่บินลงมาลงเครื่องประมาณทุ่มครึ่งพี่จะทันไหมบอกทัน
อ่า <laughs>
พี่เยา ทานข้าวนะคะ พี่เยาแล้วก็พี่หนูเล็กเหมือนเดิม
พี่หนูเล็กมาไหม
มันจะถามพี่หนูเล็กอยู่สระแก้ว
ยังไม่มาเหรอ
ไม่ไม่มาใช่เพราะว่าเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะแกจะบินไปเชียงใหม่แล้วไปเที่ยวสงกืรานต์
อ ม
พี่แค่อย่าลืม หมูหวาน
ค่ะ
ลูกสาวพี่บอกอร่อยมากตั้งแต่แม่ทำกับข้าวมามีหมูหวานอย่างเดียวที่อร่อย
อืม
ลูกสาวพี่บอก
โอ้ยรออ่ะ
ใส่เสื้อพี่ ไม่รู้ถ่ายคลิปอ่ะถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ดีจัง
ขอหนึ่งคลิปขอหนึ่งคลิปเป็นพี่หนูเล็กนะพี่บอยพี่หนูเล็กนะคะพี่เต้พี่หนู
เอาน้ำกิน
เอาน้ำเย็นไหม
เล็ก
เล็กกับพี่เต้
ใช่ค่ะ พี่เต้ไม่เรียกพี่ไหมพี่แหละ หล่ออ่ะหล่อไหม
พี่บอยเท่าแพลว
หล่อ
พี่บอยอายุเท่ากันกับแพลวแต่ว่าเกิดเป็นเกิดเดือนพี่อยู่ พี่เป็นพี่เดือน
อ่ะหนึ่งคลิป
ไหนไหนพี่บอยดูหน่อย เฮ้ยดี
กางเกงมันยาวไปไหมพี่ไปตัดขาให้ไหม
ถ้าถ้าเดเด้มันอยู่มันก็จะกัดนะ หน้าอย่างมึงไม่น่าใส่เสื้อขาว
แสดงว่ากางเกงขายาวเกินไป แต่เอวได้
ไม่ไม่
ไม่หลวมไม่ครับ
ไม่หลวมนะครับพอดี
แต่ดีแล้วที่พี่ทักถาม ถ้าใส่ไม่ได้พี่ไปเปลี่ยนไง
เก็บได้ปะ
อันนี้ใส่ได้
พี่เต้พี่เต้เก็บให้แพลวหน่อยอันเนี้ย
อันนี้เหรอคะ
เก็บเดี๋ยวค่ะเอาไปวางไว้ตรงเสื่อกับก้อยก็ได้เดี๋ยวแพลวจะไปกินกับก้อย
น้ำพริกกะปิเค็มไปไหมอ่ะพี่ไม่เคยใช้กะปิตานี้สักที
อะไรดี
กำลังดีครับ
นี่สกอตมา สกอต
ครับพี่ขอบคุณอันนี้เดี๋ยวได้แล้ว
เก็บ อันนี้เอามาใส่ถุงขยะ
ได้แล้ว
อันนี้คือ สกอตกุ้งละลาย
เอาเก็บตัวนี้ก่อน
ระวังมือ โอ้กินข้าวหมด
อย่าดื้อแซมอย่าดื้อ ไปพาไปนั่งข้างนอกไปน้องแซมไปนั่งข้างนอกเลย อ่าไปเล่นสนามเด็กเล่น
ลองเลยลองเลย
อันนี้มันเป็นอ๋อ
ลองลองลองเลยเลยเชื่อไป
สกอต
พี่ซื้อพี่ซื้อมาพี่พี่ต่ายซื้ออันนี้สกอต
กินได้ อ่า
นี่ขยะ
น้องก้อยรู้ได้ไงว่าพี่จะมาไอไลฟ์สดพี่เอก
โอเคนะคะทุกคนขออนุญาตเข้าไปไลฟ์ในกลุ่มนะคะในกลุ่มในด้อมแล้วนะทุกคนนะ
เจอในด้อมครับผม
เจอกันในด้อมค่ะหนูชาร์จแบตไปด้วยนะคะชาร์จแบตไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะคะโอเคนะ